ระนาดหญิงคนแรกของซูเปอร์เทน
ครับ
นี่เรียนมากี่เดือนกี่ปีลูก
3 ปีกว่าๆแล้วค่ะ
3 ปีกว่าๆตอนที่พูดคุยยังมีความเกรงเนาะแต่พออยู่กับ อาวุธของเขาเนี่ยรู้สึก
ครับ
อุ่นใจขึ้นไหมลูก
ค่ะ
ยืนแบบมีระนาดกับไม่มีอะไรเราสบายใจกว่า
มีระนาดค่ะ
ถ้างั้นหนูพกระนาดติดตัวไว้เลยลูก ไปโรงเรียนสะพายหลังเลย
กระเตงมาด้วย
รบกวนรายการซุปเปอร์เท็นทำสายคล้องคอแล้วนะ
จะดูแปลก
แปลกฮะถ้าสมมติพกไปทุกที่เนี่ยสามารถตีแบบพูดได้ไหมเหมือนที่เขาชอบตีแบบว่าเป่าแซกแล้วเป็นเสียงอะไรกีตาร์
สวัสดีครับนี่เหรอ
สวัสดีครับอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เรียนเสียงได้ไหมลูกเรียนเสียงคนได้ไหม เดี๋ยวลองพี่หอยลองดูฮะ
สวัสดีครับ
เออ
พี่หอยหล่อมาก ถึงกับหาโน้ตไม่เจอ
เสียงหลงอะพี่หอยหล่อมาก
พี่หอยหล่อมาก
ครูเงาะสวยที่สุด
อุ้ย
ง่ายกว่า
วันนี้ดีใจมากได้มาออกรายการซุปเปอร์เทนโอกาสหน้าให้หนูมาอีกครั้งนะคะ
ได้ค่ะ
จบไปจบไป
ได้ค่ะ
รวบกันไป
อ๋อได้ค่ะ
เออ